พี่ยอดหนูเดินจนขาลากแล้วนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่ผมพา น้องปุ๋ยแล้วก็คุณผู้ชมมาอยู่ท่ามกลางสวนป่าที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
สวนป่า สวนป่าจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหทางขึ้นนี่แบบโอ้โห แล้ววันนี้ฝนตกนะคะแล้วก็รวมไปถึงขึ้นเขาแบบโอ้ย
ดูสิฮะ ดูลำบากเนาะแต่มีคนคนหนึ่งที่เขาเนี่ยอยู่ที่นี่
ค่ะ
ใช้ชีวิตแบบ slow life ที่นี่เลยน้องปุ๋ยก็รู้จักคุณผู้ชมก็รู้จัก
ที่นี่เนี่ยนะ ปุ๋ยรู้จักด้วย จันทบุรีผ่านมามีแต่สวนผลไม้รากไม้เขาเป็นเจ้าของสวนเหรอหรือว่าไงพี่
ก็น่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนั้นยังไม่อยากเฉลยเดี๋ยวต้องไปเจอเขาเดี๋ยวพาไป
จริงเหรอ ใครอะ ใครอะ เฮ้ยใครอะเฮ้ยบอกก่อนเร็ว
ไปเร็ว
เฮ้ยอยากรู้
นี่ปุ๋ยถึงแล้ว
ไหนไหนถึงหรือยัง
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาหนิงครับ
สวัสดีครับพี่ยอดครับอ้าวใครนะเนี่ย
เฮ้ย
พี่ปุ๋ยสวัสดีครับ เชิญนะเชิญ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 
นี่อาหนิงนิรุตนี่นา
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ใช่ พามาเจอตัวจริง
ค่ะ
อาหนิงเนี่ยเป็นเกษตรกร ตั้งแต่หนุ่มๆเลยแต่เดี๋ยวต้องมาคุยกันว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ แล้วก็ทำไมถึงมาสนใจในเรื่องของการเกษตร
หนูงงตั้งแต่พี่บอกอาหนิงเป็นเกษตรกรอาติ่งเขาเป็นเกษตรกรที่ไหนเขาเป็นนักแสดง
เป็นนักแสดง
อืม
อาหนิงเป็นนักแสดงอย่างเดียวหรือว่าเป็นอย่างอื่นด้วยครับ
อันนั้นเป็นอาชีพปัจจุบัน
ครับ
คือเป็นนักแสดงนะครับแต่ว่าการเป็นเกษตรกรผมคิดว่าทุกคนเกิดมาเป็นหมด
อืม
เป็นหมดเพราะทุกคนคือเกษตรกรแต่ว่า อย่างน้อยคุณก็เคยปลูกต้นไม้มาหนึ่งต้น
ค่ะ
เกษตรกรเนี่ยบางทีเราจะไป แบบว่าพูดซะว่าเป็นเหมือนกับเทพหรืออะไรอย่างนั้นนะจริงๆแล้วทุกคนคือเกษตรกร
อ๋อ
ปลูกต้นไม้ต้นนึงคุณก็เป็นละ แต่ถ้าหากว่าคำจำกัดความคนเราก็ไปอันนี้ก็คือเป็นเกษตรกรเหมือนกับ
ครับ
อีกเชิงหนึ่งก็คือเหมือนกับดูถูกนะ
อ่า
แล้วคนก็เลยไม่อยากจะเป็นนะ
อ่า
เหมือนเกษตรกรเป็นอาชีพที่มันด้อย คนก็เลยทิ้งบ้านลูกหลานไปเรียนปริญญากันอะไรกันไปไม่หันกลับมาแล้ว
อ่
อ๋
แล้วไปบอกว่านี่
า
อ
เกษตรกรไม่ใช่ผมเป็นนักธุรกิจ
เออ
ไม่อยากเป็น
เออ
มันฟังดูดีแ
เกษตรกร
ค่ะ
ต่ผมเกิดมาก็เป็นแล้วปัจจุบัน
เกิดมาก็เป็น
ก็เป็นอยู่แต่อาชีพที่เป็นอาชีพหลักปัจจุบันก็คือนักแสดง
อ๋
นี
มีอา
่
อ
ชีพรับจ้างแสดง
ว่า
อันนี้คือบ้านอาหนิงหลังใหญ่มากค่ะ
กระต๊อบเล็กๆอยู่ในป่า
ไม่เล็กหรอกโอ
กระต๊อบเล็กๆอยู่ในป่าครับ
้ ไม่เล็กไม่เล็ก
ดูร่มรื่นมากเลย
นะฮะ
ร่มรื่นแล้วก็ธรรมชาติมากๆเลยดูโปร่งๆโล่งสบาย
ก็ชอบต้นไม้ถึงบอกไงโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยท้องถิ่นของเราภูมิประเทศของเราเนี่ยคือต้นไม้
ค่ะ
ครับ
คือเกษตรกรรม
อ่า
นั้นทุกคนเกิดมา ผมไม่รู้ปู่ย่าตายายผมอาจจะเป็นชาวนาปลูกข้าวให้เรากินกันเมื่อก่อนทุกคนจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
คุณออกจากราชประสงค์ไปนิดเดียวอ่ะ ผ่านอโศกไปก็ท้องนาหมดละ
โอ้โห
น่าใช่
หลายสิบปีก่อน
โอ้โห100 ปีไม่ใช่หลายสิบ100 ปีก็ปัจจุบันนี้ผมซัดเข้าไป67แล้ว
<laughs> 67แล้วเหรอครับ
ผม 2-3 ขวบ
อาจารย์อาดูไม่ถึงเลยนะคะดู50อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อขอบคุณฮะนั่นก็แล้วแต่จะผมไม่หลงเสน่ห์คุณหรอกครับ
<laughs>
คุณจะมาพูดให้ผม อายุน้อยมันไม่เป็นจริงฮะเราอยู่กับความเป็นจริง
ให้อาหนิง
เราอยู่กับความเป็นจร
เราไม่หลอกลวง
เอิ
ง
อ
เราไม่หลอกลวง
ให้อาหนิงพาเดินชมบ้านหน่อยได้ไหมครับ
จะเริ่
อ่าเริ่มอันนี้ตรงจุดนี้คือห้องรับแขกหรือเปล่า
มตรงไหนก่อนนะ ก็
ส่วนตรงหน้าบ้าน
จริงๆแล้วหลังบ้านฮะตรงนี้
เอ้าเหรอคะ
อ๋อตรงนี้หลังบ้าน
หลังบ้านนะก็จะสังเกตประตูก็จะเป็นแค่เปิดบานเดียว
นี่เราเข้าข้างหลังกันเหรอพี่ยอด
อืมเออเราเข้าหลังบ้าน
เพราะว่าหน้าบ้านเข้าไม่ได้ผมจะปลูกต้นไม้เต็มไปหมด
อ๋อ
อ๋อถนนที่เข้ามา
นี่คือหลังบ้าน
ทางหลังบ้าน
นี่คือหลังบ้าน
อ่า
โบราณบอกว่าคุณแม่ผมสอนผมนะ
ครับ
ค่ะ
ผมไม่รู้โบราณบ้านใครไม่รู้แต่บ้านผมเนี่ยแม่ผมสอนไว้ว่าปลูกบ้านหน้าบ้านต้องหันไปทิศใต้
ด้านนู้นเป็นทิศใต้
อืม
ทางนี้ข้างหลังเรานี่คือทิศใต้ก็นี่คือทิศเหนือ
โอ้ อ๋อด้านหลังบ้านก็คล้ายๆห้องรับแขก
ก็เพราะว่า มันคือทางเข้าไง
ทางเข้า
ทานข้าว
พอเข้ามาแล้ว
อ่า
ก็ก่อนที่แขกจะบุกเข้าไปถึงข้างในได้ก็เราก็รับแขกอยู่ตรงนี้ก่อน
อ่า
ดูว่านิสัยแขกเป็นยังไง
เบื้องต้นนั้นก็ต้อง
ถ้านิสัยไม่ดีนี่ยังไงฮะ
ถ้านิสัยไม่ดีก็ประตูนี้ก็ปิดฮะ
ปิดประตูใส่เลย ปิดประตูนี้กั้นไว้ก่อน
ก็เชิญ แต่ว่าอันนั้นเดินไปนึงก็เป็นห้องนอนผมอันนี้ก็เป็นห้องเก็บเสื้อผ้า
อ๋ออ๋อครับผม
เป็นเหมือนกับห้องเสื้อผ้า
อืม มีสองชั้น
ออกแบบเองเลยหรือเปล่าคะอา
ตั้งแต่ลงเสาเข็ม
ตั้งแต่ลงซื้อบ้านหลังนี้ประมาณกี่ปีแล้วอะคะ
ต้นแรก 40ฮะ
40 ปี
โอ้
สมัย
นี่ปี57ก็เขมรแตกก่อนเขมรแตกถ้าผมจำไม่ผิดเขมรแตกนี่ประมาณปี18
18 2518
2518ผมแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกเรื่องดาร์บี้ปี16ออกฉาย
อืม
ได้สตางค์มาก้อนแรกก็มาซื้อที่ที่นี่
สร้างก้อนแรกปุ๊บซื้อที่
ปี16ก็เริ่มเข้ามาพัฒนา
คือเรารู้ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วเหรอว่าเราอยากจะมาอยู่ใน
ผมรู้ตั้งแต่เกิด
โห
พอเกิดมาเริ่มรู้เรื่อง
อันหนิงนี่เป็น
ไปเรียนหนังสือเริ่มรู้เรื่องผมก็ มันก็ฝังอยู่ในใจว่าต้องมีบ้านอยู่บ้านนอกผมชอบอยู่บ้านนอก
โอ้โห
เมื่อก่อนนั้นตอนที่ผมอายุ12เนี่ยกรุงเทพยังเป็นป่าอยู่นะ
ฮะ
อืม
ข้อสอบเวลาออกไม่เคยพลาดเวลาสอบไล่เลย เวนิสแห่งภาคตะวันออกคือประเทศอะไรคือเมืองอะไร เรียกว่า
อืม
พระนครประเทศไทย อันนี้
ค่ะ
ตรงนี้เป็น
เป็นห้องที่เรียกว่าก็มันก็ไม่รับแขกแล้วเพราะแขกจะเข้ามาอยู่แล้ว
ครับ
แขกกลายเป็นผู้มาเยือนผู้มาพักอยู่
อ่า
เป็นห้องมาเยือนแล้ว
เมื่อมาพักอยู่เขาก็จะมีห้องนอนให้เขาก็จะนั่งข้างนอกก็ได้ก็จัดอำนวยความสะดวกจะมีห้องน้ำไว้
อ๋อ
เพราะว่าบางทีก็มีแบบเหมือนกับคล้ายๆพวกกะเหรี่ยงมาอยู่กับผมมาทีหนึ่ง30 คนอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรออ่ะ
อันนี้ไม่ใช่กะเหรี่ยงแล้วมั้งครับ
อ้าวไม่ใช่เหรอไม่ใช่ผมจะเรียกคนเมืองอะว่าเป็นกะเหรี่ยง
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> สลับกันเนาะ
เวลาเราไปเยี่ยมเขาเราไปเรียกเขากะเหรี่ยงใช่ไหม
อ่า
แต่
ค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้เวลากะเหรี่ยงเข้ามาก็มาจากเมืองกรุงมาวันนี้ก็ปู sleeping bag เนี่ยแถวเนี้ย
ค่ะ
อ๋อก็นอนกันเรี่ยราดแถวนี้นะฮะ
นอนกันเพราะว่า พอสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรก็จะไม่มียุง
ครับ
ทั้งบ้านไม่มีแอร์ก็จะเปิด
ไม่มีแอร์
ไม่มีแอร์
ไม่มียุงด้วยเหรอคะอา
ก็ไม่มียุงก็แต่ละห้องก็ไม่มีมุ้งกลางไม่มีอะไร
อ
ก็เปิดหน้าต่างหมด
อืมื
ม
แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นห้องน้ำรวมไปเผื่อว่าพวกที่มี
ห้องน้ำรวม
backpack มาปูไม่ได้รับให้เขามานอนกันนะไม่ได้เสียค่าเช่านะ บางที
ค่ะ
คนรู้จักเพื่อนๆใช่ไหมครับ
เพื่อนๆคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย มาขอนอนกันบางทีเขาก็ไม่กวนห้องอะไรอย่างเงี้ยก็เอา sleeping bag มานอนกัน
ค่ะ แล้วทำไมต้องเป็นจันทบุรีด้วยอะคะอา
ทำไมถึงเป็นจันทบุรีก็ไม่ทราบว่าทำไมไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็นที่ไหนแต่คิดว่าจะต้อง
อืม
ค่ะ
ไปอยู่บ้านนอก
อ
อ่
เอามาคิด
ื
า
ว่าอยู่บ้านนอกก็ไปหมดนะไปดูเชียงใหม่ก็ไปดูสมัยก่อนนี่ก็ยังทุรกันดารแต่เราก็ต้องมาคิดด้วยว่า
ม
ถ้าคลั่งไคล้หรือบ้าบอไปกับธรรมชาติที่ไหนมันก็ซื้อได้แต่เรา
ค่ะ
อ่า
ต้องคิดด้วยว่าระบบของเศรษฐกิจเราอยู่กรุงเทพผมอยู่คุณแม่บ้านอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
เชียงใหม่สมัยก่อนแล้วบินยังเป็นใบพัด ปับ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 บินกัน3 ชั่วโมงครึ่งจอดมันเรื่อยนครสวรรค์จอด
โอ้โห
อืม
พิษณุโลกจอดตากจอดน่านอะไรก็ไม่รู้
แวะเป็นรถทัวร์เลยนะฮะ
เป็นรถทัวร์ปั๊บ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 ไปกว่า3 ชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
นั่งได้30 กว่าคนเท่านั้นเองอะเรือบินหนึ่งลำเนี่ย
อ๋อ
อืม
แล้วก็แพง สมัยก่อนค่าเงินมันสูง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้บอก 8,000 กว่า 9,000 ไม่แพงละ
ฮะ
สมัยก่อนนี้ 2,500 แพงมาก
อืม
ตอนนั้นผมทำงานสายการบินสตาร์ทเริ่มต้นเลย
อืม
2,500 ต่อเดือน
ทำงานสายการบิน
ผมอยู่คาเท่แล้วก็มาอยู่อลิตาเลียอยู่ฝ่ายขาย
อ๋อ
อ๋อ
ก่อนหน้านั้นก็ทำงานโรงแรมเพราะฉะนั้นผม
โอ้อันนี้นี่ทำมาหลายอย่าง
ก็บอกว่าทุกคนสายเลือดของเรามันเป็นเกษตรอยู่แล้ว
ครับ
เป็นเกษตรกรอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
จริงๆว่าเป็นเกษตรกรถ้าเผื่อคุณจะยก ให้มันสูงเลยเกษตรกรตัวจริงคือชาวนานั่นคือกระดูกสันหลังของชาติ
นี่
อยากจะให้ดูตรงนี้นิดนึง
ค่ะ ไหนคะ
ครับผม นี่
ตรงนี้ก็เป็นห้องสมุด
ครับผม
ถ้าใครที่ไม่ชอบคุยกับผมไม่อยากเห็นหน้าผม
ห้องสมุดห้องสมุดต้องมีหนังสือนะคะ
ก็มีบ้างวางอยู่ ประปราย
อ๋อโอ้
ก็ใครจะมานั่งไม่อยากคุยไม่อยากเห็นหน้าผมเขาก็จะมานั่ง
นี่ครับ
อ่านหนังสือเขา
นี่ แล้วมีรูปอาหนิงสมัยหนุ่มมาก
คลาสสิกมากค่ะคุณผู้ชมต้องตามมาดู
นี่ตอนอายุประมาณเท่าไหร่ครับอาหนิงครับ
อันนี้ประมาณสัก30กว่า
30กว่า
ฮะ30กว่าปีที่แล้วมาก็ประมาณ
โอ้โห
30 ปีที่แล้ว ก็ไปเที่ยวกรีซ
อือหื
อะไรเนี่ย
ออ๋อ
แต่ปุ๋ยชอบอาหนิงตอนนี้
เที่ยวกรีซ
ก็
จริงๆใช่
ไม่ต้อง ให้คำหวานอะไรกันมากหรอกครับ
ไม่ใช่ยังไง
คุณเข้ามานี่คุณไม่ได้กลิ่นเลยเหรอจมูกพวกคุณไม่ดีหรือเป็นหวัดกันแล้วมา
<laughs>
จมูกดีค่ะแต่มันก็รู้
แล้วคุณได้กลิ่นอะไรหอมๆไหมหรือว่ากลิ่นอะไรพิเศษไหม
ได้ ได้กลิ่น ได้กลิ่น
กลิ่นเหมือนกับไอ้พวก
เขาเรียก
ของหมักอะครับ
อ่ามันก็คือของหมักอ่ะแล้วคุณดูนี่ปีอะไรอ่ะ
ปี 55นะ
อ่า
นั่นปีอะไรอ่ะ
ครับ 54ฮะ
54ค่ะ
นั่นปีอะไรอ่ะ
อ่า 55
55นี่ปี55มันก็ประมาณ2หรือ3อันนี้3ปีที่แล้ว
55 ครับ
อะไรอ่ะ
มันต้องเปิด
อันนี้คือ
อาหมักอะไรไว้อ่ะ
หมักคนไว้
อ้า
เฮ้ย
ย